สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Suntaiyoo เกมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำคะแนนกันนะ ก็มีในระหว่างการจะทำคะแนนก็มีช่วยคุกกี้ทั้งหมดหนีให้ได้นะ อีเวนต์ใหม่ครับ เออวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีสองห้าห้าแปดนะครับ ก็ในช่วงนี้ผมก็สอบ เออสอบปลายภาคอยู่นะครับ อ่า นี่ครับ ก็ผมก็สอบปลายภาคอยู่แล้วก็อย่างที่พูดแหละ ทำคะแนนใน episode ที่สามกันนะครับ นี่ครับ ผมเพิ่งทำคะแนนเอ่อเลยตัวเองได้แค่เกาะเดียวเอง คือผมมันเล่นยากอะครับ เอ่อ ร้อยสามห้าล้านนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าผมก็สมบัติก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เอ่อ จะเล่นตัวอะไรดีเนี่ย ตัวอัศวินดีกว่า ตัวอัศวินผมใช้ทำ คราวที่แล้วนะ ดังนั้นก็ต้องเล่นตัวอัศวิน เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับผม เสียงอาจจะเบาไปหน่อย อ๋อ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับ เรื่องสอบ ก็ <coughs> อย่างที่รู้นะครับ ก็สอบปลายภาค สอบปลายภาคครั้งนี้ปิดเทอมหน้าร้อนผมก็ จบการสอบนี้ก็ผมก็จะได้ขึ้นไป อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วนะครับ ก็ยังมัธยมต้นอยู่นะ มัธยมต้นผมก็ แรกๆผมก็มีความฝัน ที่จะอะไรอะ อยากทำรายการ YouTube อ่ะ เออ ก็คิดกับเพื่อนไว้อย่างนั้นนะ ส่วนสำหรับคลิป คลิปนี้ก็ทำคะแนนนี่แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ อ้าว กดเริ่มเกมเลยดีกว่า คะแนนอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับผม อันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง เอ่อ ที่ผ่านมาครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระตุกนะครับ เครื่องผมมันเล่นแล้วมันกระตุก บางช่วงนะเราเราแบบอยู่ในเนี่ย หยุดเห็นป่ะ แล้วก็โดดอยู่ปุ๊บก็หยุด อย่างเงี้ย ผมก็ช่วยผมก็แจ้งปัญหาไปแล้ว เขาบอกว่าเออให้อะไรเป็นที่สมาร์ทโฟนคุณ เออผมก็ไม่แน่ใจนะ ซีซั่นที่แล้วผมเล่นมันไม่กระตุกนะ ของเซิร์ฟเขาเข้านะครับ ก็ไม่กระตุก เป็นซีซั่นแบบนี้แหละครับ ซีซั่นเอ่อโลกใบใหม่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นโลกเวทมนต์แล้วเนาะของ ของเกาหลีอะ ฝีมือผมอาจไม่ถึงขั้นเท่าไหร่นะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า คลิปสำหรับคลิปนี้อ่ะใครจะมาคอมเมนต์อ่ะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่ว่าผมนะผมว่ารำคาญนะไอ้พวกที่แบบชอบเปรียบฝีมือแบบ พวกเปรียบฝีมือบอกว่ากากกากอะไรอย่างเงี้ย เออมันประมาณนี้แหละครับ บอกว่ากาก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 เงี้ย ผมก็ทำคะแนนได้ปานกลางเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แถมเกมมันกระตุกด้วยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียงเกมหน่อยนะครับ มันอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวดังไป ก็เมื่อกี้ครับที่ผมไม่เก็บตัวใหญ่ก็ ผมไม่ได้ใช้แม่เหล็กเลยนะครับ ผมก็บางครั้งผมก็โดนนะครับไอ้จุดนั้นนะครับ บางครั้งผมก็ไม่โดน ก็แลกกับผู้ดาวอันเดียว ผมว่า ถ้าเมื่อกี้โดนไปปุ๊บแล้วพร้อมกับตัวใหญ่ผู้ดาวมันก็ไม่คุ้มนะครับ ผมก็เลยเสียวโดนเลยไม่เก็บ โอ้ย กระตุกอีกแล้ว โอ้โหครับ หนูเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปแบบมันไม่มายิงวะ ได้เป็น perfect run แต้มตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดล้านไปแล้วนะครับผม แต้ม อ้าว เป็นกรรม ตานี้อะไรของซันวะเนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมเก็บลูกไฟ อ่ะ จบ เอาเอากระตุก เครื่องมีอาการกระตุก เออ เมื่อกี้ผมพลาดเองนะครับผม เมื่อกี้ผมพลาดเองครับ ไม่ให้เป็นที่กระตุกครับ ที่ชนไอ้อะไรตัว เนี่ยตัวเนี้ยครับ น่ะ ชนอีกแล้วครับ อืม อย่างน้อยก็ได้ขึ้นโบนัสหมีเนาะ อ่า ด่านสุดท้ายแล้วครับ หุบเขามังกร อ่ะ เดี่ยง เอ่อ วัตถุโบราณก็ไม่ได้ อ่า สำหรับคลิปนี้ไว้คน เอ่อ เผื่อคนสำหรับคนที่ ยังไม่เคยได้ร้อยสิบสี่ล้านแล้วกันนะครับผม คนที่ยังไม่เคยได้ร้อยสิบสี่ล้านนะครับ ก็ ก็อย่างแรกนะครับ คุณต้องมีตัวนี้ก่อน คุณต้องมีตัว นี่ครับ กี้สาวเจ้าป่า ถ้าคุณยังเก็บไม่ได้ทำไงล่ะเหรอ แล้วก็ใช้สูตร สูตร ก็จรวดดอกไม้ไฟ ครับ แล้วก็ ใช้ คุกกี้นักสำรวจ นี่ครับ ส่วนสมบัติแล้วก็แม่เหล็กเราจะไม่ใช้ หรือจะใช้ก็ได้แล้วแต่น้องนะครับ แล้วแต่น้องถนัดแม่เหล็กเปล่า ส่วนผมยังไงก็ได้อะ แล้วก็ใช้สมบัติที่เพิ่มความเร็ว เยอะๆ หรือ เป็นอย่างอื่นนะที่เพิ่มความเร็วพวกรถพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้ก็ยังทำลายไม่ได้นะครับ ก่อนจุดสัตว์ก็ยังไม่ได้เหมือนกันเลยที่ขึ้นคิดตันนะครับ ส่วนก่อนนี้นะครับผม ก่อนนี้ก็ใช้วิธีเก็บเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขี้เกียจเก็บ ก็คุกกี้พูดอัคคีนี่ยังไม่ได้นะครับ มันแบบมันไม่ยอมให้วัตถุดิบ เออ ไม่ใช่ดิ วัตถุ วัตถุโบราณนะครับ วัตถุโบราณมัน มันไม่ยอมให้ผมอะครับ อ่า ก็ได้ร้อยสิบสี่ล้านแค่นี้แหละครับ ถ้าถามว่าผมโปรไหม ไม่ครับ ถ้าถามว่าผมโปรไหมก็ไม่โปรครับ เนี่ย ไม่เชื่อไปดูนี่ได้เลยครับ นี่ครับ ไม่ได้โปรครับ ผมจะโปรไปทำไมนะครับ โปรก็โดนแบน อยากรู้ว่าตอนนี้พี่บิ๊กเขาได้สมบัติคืนไหมยังเนี่ย พี่บิ๊กเนี่ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บิ๊กเข้าไปไหนวะ พี่บิ๊กไปไหนวะ โอ้ย ตาลายเว้ย นี่ครับพี่บิ๊ก อ่า ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่พี่บิ๊กดิ ไม่ใช่ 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 พี่บิ๊กเขาจะเป็นตัว X อ๋อหายไปไหนแล้วคุณบิ๊ก อ๋อ อยู่นี่ครับ คุณบิ๊ก พี่บิ๊กครับ นี่ เล่นสาวล่าเริง สงสัยทำภารกิจนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปทำภารกิจนะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ เออผมก็ ยังไม่เป็นนักรีวิวมากเท่าไหร่นะครับ ก็พอมีประสบการณ์อยู่นะ พอมีประสบการณ์ในช่องเก่าครับ ช่องเก่าก็เล่นบนคอมนะ ส่วนโทรศัพท์ตอนนั้นนะก็กล้อง ก็ไม่รู้ผมยังไม่มีขากล้องครับ แต่ตอนนี้มีแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ